สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ นำเสนอนำเสนอนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับออกเวลาสามเวลาหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่ม เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ครับจดไปก่อนนะครับจดไปก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหายแป๊บก่อนแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับมาแล้ว ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ เจ็ดไปครับเจ็ดไปทำเวลาอยู่ อ๋อ ไม่ออนไลน์ ครับตามนี้นะครับตามนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี นะครับ อ่าวันนี้ทางนี้นะครับสวัสดีครับ